กำลังไปที่
ไปดู ดอกดอกทิวลิป
ถ่ายมาทำไมถามมาสิ
ฮะ
ที่อะไรนะอะไร ยู
ยูมิโนะนากามิชิ
ยูมิโนะนากามิชิ
เราจะไปถ่ายรูปดอกทิวลิป
ก็อยู่ ลูกกระตกหมา
ดอกไม้กัน แล้ววันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราจะเที่ยวในเมืองฟุกุโอกะกัน โดยสถานที่ที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือสวนดอกไม้โดยที่มีชื่อว่ายูมิโนะนากามิชิซีไซครับ โดยเส้นทางที่เราจะเดินทางในวันนี้ผมใช้รถไฟเป็นหลักเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับก็จะต้องชำระค่าตั๋วก่อนเข้าเล็กน้อยนะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยผมก็เลือกที่จะเช่ารถจักรยานนะครับ เพราะว่าสวนที่เนี่ยมีขนาดค่อนข้างกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลย ถ้าเดินเนี่ยผมว่าไม่น่าจะรอด ที่นี่ก็มีจักรยานให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ โดยจักรยานผู้ใหญ่เนี่ยเริ่มต้นที่ หกร้อย เยนนะครับ ถ้าเด็กเนี่ยสามร้อย เยนสำหรับ สาม ชั่วโมงนะครับ ส่วนถ้าเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งชั่วโมง หนึ่งพัน เยนนะครับ แต่ถ้า สอง ชั่วโมง หนึ่งพันห้าร้อย เยนครับ และความเจ๋งของที่นี่ก็มีจักรยานให้เลือกหลายแบบมากเลยนะครับ ใครโสดมาคนเดียวก็ปั่นเดี่ยวได้นะครับ แต่ถ้าใครมาเป็นคู่ปั่นเป็นคู่ได้เลย หรือใครมาเป็นครอบครัวมีลูกเล็กมาด้วยเนี่ยเป็นปั่นสามเอาเด็กซ้อนก็ได้นะครับ หรือใครมาเป็นแก๊งเนี่ยอยากปั่นสามเลยก็มีนะครับ แต่สำหรับบ้านผมนะครับเลือกปั่นแบบเดี่ยวหมดเลยครับ เพราะว่าจะได้ชมวิวทิวทัศน์ปั่นได้เต็มที่สบายๆนะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็จะมีเวลาด้วยกันในการปั่นตรงนี้ สาม ชั่วโมงนะครับในการเที่ยวในสวนนี้นะ ส่วนเรื่องของอากาศนะครับผมมาในช่วงเดือนเมษาอากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับแทบไม่ต้องใส่ชุดกันหนาวอะไรมากเลย อันนี้เผื่อสำหรับใครที่จะเตรียมชุดมาสำหรับถ่ายรูปนะครับ และที่แรกที่ผมจะไปกันก่อนเลยเนี่ยก็คือโซนที่เป็นสวนสัตว์ครับ ที่นี่มีสัตว์น่ารักน่ารักเยอะมากเลยนะครับ ผมชอบนะครับ ที่นี่มีจิงโจ้มีคาปิบาร่านะครับ และก็มีสัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ และมีบางโซนนะครับ อย่างเช่นโซนคาปิบาร่าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบสวนสัตว์ที่เปิดนิดนึงนะครับ คาปิบาร่าก็จะสามารถเดินมาทักทายเราได้แบบใกล้ชิดเลยด้วยนะ เดินมาแล้ว และนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร ผมรู้สึกว่ามันชื่อมอมอสหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อาจจะผิดนะ ผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันน่ารักมากเลยนะครับ และมาถึงเจ้าตัวนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ไม่รู้ว่ามันชื่ออัปปาก้าหรือเปล่า แต่ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่อัปปาก้า แต่ทุกครั้งที่ผมเห็นผมจะนึกถึงตัวอัปปาก้าที่หล่อที่สุดนะครับ ภาพตัวนี้มันก็ลอยขึ้นมาทุกทีเลยครับ และมาถึงโซนถัดไปก็จะเป็นนกฟลามิงโก้นะครับ โซนนี้เนี่ยก็จะมีนกให้เห็นเพียบเลยนะครับ หลายตัวมากๆ แต่ผมแปลกมากเลยนะครับ ผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งที่มันดูมีเอ่อพฤติกรรมที่มันดูไม่ปกติเท่าไหร่ มันดู alert กว่าตัวอื่น ผมไม่แน่ใจว่ามันมันเป็นอะไรนะครับ และหลังจากที่เราอยู่ในโซนสวนสัตว์มาได้สักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปั่นจักรยานกันต่อครับ ตรงมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นทางที่จะพาไปสวนดอกไม้กันนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวแวบปุ๊บปุ๊บกล้องจับได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวไปทำสโลว์เอา
อ้อแล้วผมลืมบอกครับ ใครที่มาที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการจอดจักรยานนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยแทบไม่ต้องกลัวหายเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องของกระโปรงกระเป๋าเนี่ยก็ติดตัวไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะ พอเรามาถึงสวนดอกไม้นะครับ ก็ต้องร้องว้าวดังๆเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่กว้างมากๆ ดอกไม้ก็สวยมากๆ ตัดกับสีท้องฟ้าได้แบบสวยตาแตกเลยครับ ส่วนใครที่มากับแฟนนะครับ เตรียมอยู่ไม่กี่อย่างครับ อย่างแรกคือ memory ครับ เพราะว่าเมมเต็มแน่นอนครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือวอร์มแรงมาจากบ้านให้ดีเลยนะครับ เพราะว่ามีเหนื่อยแน่นอนครับ ที่ต้องบอกแบบนี้ก็เพราะว่าถ่ายมุมไหนก็สวยนะครับ เอาจริงๆต่อให้กล้องตกและชัตเตอร์เผลอลั่นเนี่ยภาพถ่ายออกมายังไงก็สวยครับ และดอกไม้ที่นี่ก็มีหลากหลายแบบมากเลยนะครับ หลากหลายประเภทรวมไปถึงหลากหลายสีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เลือกการแต่งตัวมาเนี่ยเป็นสีสันผมว่าก็เข้านะ หรือใครที่แต่งเป็นสีแบบสีโทนขาวอ่ะ เป็นโซนเจ้าหญิงอะไรเงี้ยผมว่าก็สวยเลยนะครับ และหลังจากที่ผมใช้เวลาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ เราก็เตรียมตัวเดินทางกลับเข้าไปในเมืองกันครับ โดยที่วันนี้เนี่ย plan ของผมก็จะอยู่ในย่านช้อปปิ้งที่มีชื่อว่าเทนจินครับ โดยที่เห็นว่าไอ้ย่านนี้เนี่ยมันเป็นย่านขายของนะครับ ย่านช้อปปิ้งแนวชิคๆเก๋ๆนะครับ เลยแวะมานิดนึง ก่อนอื่นก็ต้องแบบแวะเติมพลังหาของกินนะครับ แนะนำเลย
โอเค โอเค
โอเค
วาซาบิ
โอเค อ๋อ สีชมพูนี่วาซาบิ โอ้
อืม
พอเรากินของคาวเสร็จเราก็ต้องมาเติมของหวานครับ ผมมาลองที่ร้านนี้นะ สุดท้ายไม่รู้อร่อยไม่อร่อย แต่ว่าลองไปชิมกันดูครับ
ไง ขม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 น้ำตาลนี่เป็นน้ำตาลน้ำตาลไม่ไหม้
อืม
มา
หลังจากนั้นเราก็ไปช้อปปิ้งกันต่อนะครับ พอมาถึงช่วงเวลาของช้อปปิ้งเนี่ยมักจะเวลาผ่านไปเร็วจริงๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้เรายังเหลือเวลาอีกหนึ่งวันเต็มๆสำหรับการท่องเที่ยวและช้อปปิ้ง โดย plan ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะอยู่ย่านฮากาตะเพื่อที่จะช้อปปิ้ง และเราจะไปที่ห้างคาแนลซิตี้ฮากาตะด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ เที่ยววันสุดท้ายก่อนกลับครับ